เฮ้ยสุชาติทำเมาส์เราตกทำไม
ผมไม่รู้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  โอ้ยไอ้สลัดผัก
ใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมโดนเด็กกระทืบ
ไอเด็กกระโปรงฮะ ไอเด็กกระ ไอชาติทะเลาะกับไอมา
ใช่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 
ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยเอ้ยแล้วกูโดนครูกวางด่าโอ้
อ้าวหาย
เฮ้ยกูโดนเกลียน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 
เฮ้ยหยุดดิพวกไร้ศรัทธา
ไม่ต้องมายุ่งเลยอิคคิว ไม่ใช่เรื่องของแก
ส้นตีนกูไอ้เหี้ย